สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะพี่ๆจ๋ารวมทั้ง4นอยงวดประจำวันที่6เนาะของวันที่5แอดไม่ได้ลงให้นะคะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งนอยทั้งลาวเลยเนาะแอดไม่ได้ลงให้ เนื่องด้วยแอดก็เลิกงานดึกนะคะพี่ๆจ๋าเวลาไม่พอนะคะแอดก็เลยลงเฉพาะช่องใหญ่เนาะเสียดายมากเลยลาวพัฒนาแอดไม่ได้ลงให้ดู พี่ๆจ๋า มาทั้งบนทั้งล่างตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะ เสียดายมากเลย ล่างเอาไว้แล้วนะคะของช่องนี้นะคะแอดก็ไม่ได้ลงให้เลย ถ้าลงให้โค้งสุดท้ายได้เน้นๆเลยนะคะเพราะว่าในกลุ่มของแอดอะ มาบนล่างเลยเนาะยังไงเดี๋ยวงวดหน้าตามต่อแล้วกันเนาะแอดจะรีบทำไว้ให้นะคะมาตามที่ฮานอยกันก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับฮานอยนะคะก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูตารางตัวเด่นกัน สำหรับในตารางตัวเด่นวันนี้นะคะในวันที่ 6 ตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมี8 3 1นะคะ5 7 9 9 หรือ 6 นะคะพี่ๆจ๋าส่วนตัวเด่นนะคะ เด่นสุดในตารางแอดให้เด่นที่5กับ8ไปเนาะเด่นที่5กับ8นะคะมาดูกันว่า5แอดมีตัวอะไรกันบ้าง สำหรับ5นะคะก็จะมี51 52 56 57นะคะ ส่วน8นะคะแอดก็จะมี81 84 85แล้วก็87นะคะสำหรับตัวที่แอดให้เป็นชุดกันนะคะแอดให้กันที่3กันที่3ก็จะมี32 35 38แล้วก็39นะคะแอดตัด31ออกถ้าใครชอบตาม31ด้วยเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในวันนี้นะคะมาดูกันว่า อาจจะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันหรือเปล่านะคะ นะเดี๋ยวขอเอาปากกาสีแดงขีดแล้วกันแอดหาปากกาสีส้มไม่เจอ อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก 5 แอดเน้นไปที่ 51 52 นะคะ 58 เอา58 85แอดก็พูดกับหัว 85 และ 87 นะคะสำหรับชุดกัน แอดเน้นไปที่ 32 นะคะ 39 เนาะ39 หรือ 36 นะคะพี่ๆจ๋า มีตัวที่ชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยใครชอบสูตรนี้ตามสูตรนี้ใครชอบชุดโค้งสุดท้าย3คู่เน้นนะคะตามโค้งสุดท้ายได้นะคะใบเขียวนี้นะคะจะเน้นแค่3คู่นะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ